วันนี้พามาชมพระกรุหนัง พระกรุอันดับหนึ่งของอยุธยา มีการขุดพบครั้งแรกที่วัดมหาธาตุ ก็คือพิมพ์นี้เลยนะวัดมหาธาตุวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยจะเป็นการพบในครั้งแรกๆนะอย่างองค์นี้นะก็ถือว่าเป็นบัวเบ็ด นะเป็นพิมพ์บัวเบ็ด แต่ต้องเรียกว่าปรุเดี่ยว เนื่องจากว่าองค์อัครสาวกเนี่ยเขาได้ ได้หลุดออกไปนะก็กลายเป็นปรุเดี่ยวไปโดยปริยาย นะสำหรับองค์นี้นะเรามาดูรายละเอียดของพระเป็นพระเนื้อชินนะ เนื่องจากว่าพระองค์นี้สภาพค่อนข้างจะสวยมากนะก็คือผิวพรรณเนี่ยไม่ปอกไม่ลอกเลยนะไม่แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยก็ว่าได้นะอย่างนี้เรียกว่าไม่ผ่านการใช้ แต่พระเนี่ยมีการระเบิดมีการผุ ก่อนตามธรรมชาติ พระองค์นี้คาดว่าอยู่ในกรุเนี่ยน่าจะอยู่ลึกนะอาจจะฝังอยู่เป็นองค์ใต้ล่างก็ได้ สังเกตนะครับร่องรอยของการแตกระเบิดแบบเก่าๆ การระเบิดแบบใหม่ๆนะจะมีคละเคล้ากันไปนะการระเบิดเนี่ยต้องไม่เป็นอายุเดียวกันนะ จะสังเกตนะครับนี่คือระเบิดใหม่กระเทาะใหม่ นะพระแท้เนี่ย การระเบิดการกระเทาะเนี่ยมันจะต้องมีหลากหลายอายุนะไม่ใช่แค่การระเบิดครั้งเดียวจากโรงงานแล้วจบนะถ้าเป็นพระเลียนแบบเนี่ยก็คือระเบิดจากโรงงานมานะครับออกมาข้างนอกไม่ระเบิดแหละ นะมันก็จะเป็นระเบิดเขาเรียกว่าระเบิดแบบ ครั้งเดียวนะก็ระเบิด แผลเนี่ยจะเสมอกันหมดเลยนะจะกี่แผลกี่แผลก็ระเบิดครั้งเดียวกันหมดนั่นคือลักษณะของภาคอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยการก่อนการผุถือเป็นธรรมชาติถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆนะเวลาซูมเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นนะลักษณะของ โลหะ เขาบวมแตก ร้าวเนื่องจากว่าเกิดจาก การผุข้างในนะเป็นสนิมข้างใน เป็นสนิมข้างในก็จะมีการระเบิดผุเห็นไหมตรงเนี้ย เกือบ เกือบแตกเลยนะนะครับเห็นไหมคอคอเนี่ยค้านๆแบบนี้ คือเป็นลักษณะปกติเลยนะครับของพระพิมพ์เนี้ยที่จะมีการผุ แต่องค์ที่สวยก็มีนะอย่างนี้ก็ถือว่าสวยครับสภาพสวยแบบ แทบไม่ได้ใช้เลยนะก็ถือว่าเป็นพระ อีกหนึ่ง พิมพ์นะครับและหนึ่งองค์ที่สภาพค่อนข้างจะสวยมากนะสำหรับปรุหนังพิมพ์นี้ แต่ ข้อเสียก็คือต้องใช้ระวังสักนิดนึงเนื่องจากว่าสภาพเขาเนี่ย เนาะอายุหกเจ็ดร้อยปีเนาะ อย่างน้อยๆก็ต้องสี่ร้อยกว่าปีเนี่ย เขามีความผุความก่อนอยู่ในตัวอยู่แล้วโดยเฉพาะเนื้อชินเงินซึ่งเขามีลักษณะของ แกนที่เล็กมากนะแกนที่เล็กมากแกนที่เล็กนะแบบนี้นี่ก็คืออัครสาวกนี่หลุดไปแล้วนะก็เหลือแต่เพียงองค์ประธาน ถือว่าเป็นพระสวยน่าใช้ ไปหาใช้กัน